ปัจจุบันแนวโน้มการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นไทยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่วัยรุ่นไทยไม่ใส่ใจกับการป้องกันโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือ โรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งด้วยการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งบางโรคอาจติดต่อด้วยการสัมผัสหรือการถ่ายทอดจากแม่ขณะสู่การตั้งครรภ์ โดยแบ่งตามอาการได้ สี่ ชนิด คือ หนึ่ง แผล โรคซิฟิลิส สอง ฝี ฝีมะม่วง สาม หนอง หนองใน หนองในเทียม อื่น ๆ
โรคอันตรายที่สุด ได้แก่โรคซิฟิลิส เพราะสามารถถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ หากไม่ได้รับการรักษามีโอกาสเสียชีวิต
โรคที่วัยรุ่นเป็นกันมากที่สุด ได้แก่ โรคหนองใน และโรคที่ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้แก่ โรคหูดหงอนไก่ ที่สำคัญคือผู้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อเอชไอวีมากกว่าคนทั่วไป ห้าถึงเก้า เท่า
ดังนั้นหากพบว่าตนเองมีอาการน่าสงสัย เช่น มีหนอง ฝี ตุ่ม ผื่น บริเวณอวัยวะเพศ ให้รีบไปหาหมอเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้อง พร้อมปฏิบัติตามแนวทางดังนั้น คือ ไม่ควรซื้อยากินเอง งดมีเพศสัมพันธ์ ลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้าปี หรือรีดอวัยวะเพศเพื่อดูหนอง และควรพาคู่ไปหาหมอเพื่อรักษาพร้อมกัน โดยสามารถเข้ารับการบริการปรึกษาและตรวจวินิจฉัยโรคได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง
หากมีเพศสัมพันธ์ควรมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยโดยการสวมใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี สำหรับวันนี้ขอขอบ